สวัสดีค่ะ เรามาดูกันว่าเหมียวไปนอนไหนนะคะ เหมียวนอนกับ มินนี่นะคะ น่ารักมากเลยค่ะ เด็กรักกันเนาะนะคะ ความผูกพันนะคะมาอยู่ด้วยกันโดยความบังเอิญนะคะ เห็นแล้วแบบ น่ารักอ่ะ นี่ก็รักน้องนะคะ เป็นภาพที่ ดูแล้วแบบยิ้มเลยนะคะเออดูแล้วยังยิ้มนะคะแบบ อืม ซึ่งเขาแบบ ไม่น่าจะเข้ากันได้ด้วยซ้ำเนาะนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปนอนในบ้านกับแม่ลูก ตอนนี้เหมียวก็ อยู่กับเราจะครบเดือนแล้วนะคะพี่ ถอดถอด ตัวโตมากเลยค่ะ โตมากนะคะ อ่ะ วันก่อนนอนกอดกันนะคะ แต่วันนี้นอนข้างบนนะ เหมียว หลับจริงเนี่ย หลับจริงนะคะ เฮ้ยอะไร เหมียวจ้องนะคะ น้ำตา ตาตา ถ้าจะทำอะไรก็ได้นะคะบนหลังมินนี่นะคะมินนี่จะไม่ว่านะคะ นี่ก็เป็นส่วนของ ตู้เย็นเนาะนะคะตรงนี้ค่ะ นะคะก็ เราทำงานกันอยู่นะคะ เหนื่อยนะคะคือวันนี้ มีหลายเรื่องให้เหนื่อยเนาะ <laughs> เหนื่อยกับลูกกับเต้าเหนื่อยกับหมูกับหมา นะคะ อุ้ย เอ้า ใครไปเล่นน้ำวันนี้ อย่ากลัวน้องแมว เขานอนแล้ว โอ้ยนี่มองแล้วเอาน้องเอาน้องนินนี่ไปไหนอ่ะ นี่รักแมวนะ ให้แมวเอาให้นี่สิลูกเอาแมวให้นี่ซะ
ไม่
ตาก็รักเหรอ อืม พักก่อน
ได้ด้วย
เป็นเจ้าพ่อของเรา นอนบนเตียงเลยนะครับโอ้โห
หนูก็หนีกัน น้องกัน
This is the John Fun พรุ่งนี้นะคะถ้าถ้าเอาไปนะคะ เอ่อก็ที่นี่ไม่มีโซ่ขายเนาะนะคะ เราจะไปเอาเชือกมาลามเพิ่นไว้นะคะเพราะว่าไปย่ำใดก็ รู้สึกว่าวุ่นวายเหลือเกินนะที่ นาลุงเนาะนะคะ ต้องเอาเอาเชือกนะคะหาหาหาเชือกขาว มาลามนะคะ ส่วนฟอนกับ นินนี่นะคะ ไม่งั้นก็วุ่นวายเหมือนเคยค่ะเหนื่อยนะคะเอฟ
ซื้อซื้อซื้อ
ซี ถ้าไม่งั้นก็ไปหาเราเหมือนเดิมนะทำให้แบบ กลัวเพื่อนรำคาญเนาะ นะคะสิ่งเป็นสิ่งที่เราแบบ เป็นห่วงนะคะกลัวนะคะ ก็ไม่อยากให้ เพื่อนบอกให้เนาะนะคะ พรุ่งนี้ก็จะไปเอาเชือกมามัดน้องก่อนเพราะว่าที่ไม่มีโซ่ขายนะคะ ไปถามแล้วนะคะ
ไปละ
คันนี้ก็มีแต่โซ่แบบพุทธะ โซ่ดึงรถพุทธพะนะ ไปไหนคะ สารักแมวไหม แม่บอกว่าคราวหลังอย่าไปกับน้องหมาเด้อ จ้าก่อน ฟังแม่ไหม จะฟังไหม
จุ๊บกัน
อืมจะฟังแม่ไหม ถ้าไม่ฟังแม่จะไม่รัก ฟังไหม ฟังไหม
ไม่
ไม่ฟัง
จุ๊บป้าป้า
ไม่ไม่ไม่รัก
จุ๊บป้าป้า
โอเคแม่จะได้ไม่ต้องรัก เนาะ
มีรักไหมรักไหม
รักกับรักกับเหมียวเลยนะ อย่าหาว่าแม่จะร้าย
นี่ นี่นะคะขโมยนี่
พาน้องไปนอนไป เอี้ยว ปวดโอ้ย ตาน้องเจ้าเนาะไป เข้าไปนอน เราก็จะไปดูว่าดีๆทำถึงไหนแล้วนะคะตอนนี้ช่างเรายังไม่
ไม่ได้มีนะ
ยัง ช่างเรายังไม่หยุดนะคะ
ไม่มา
อุ้ย ไปขึ้นไป น้องคนน้องแมว
มีมี มีมีมีนะ เอ
บ่ต้องถ่าย
ส่วนด้านนี้นะคะก็ เป็น ข้างในของห้องแต่งตัวเนาะนะคะ ดีมีแผนไว้ว่าจะทำตรงนี้เป็นตู้นะคะ ตรงนี้นะคะ มาถึงตรงนี้นะคะ เป็นตู้นะคะ ตู้เสื้อผ้าเนาะนะคะส่วนด้านนี้ก็จะเป็นบานเกล็ดนะคะแบบพับได้นะคะ ว่านายจะทำโต๊ะเครื่องแป้งให้เราตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็น หน้าต่างนะคะหน้าต่างแบบบานเลื่อนเนาะนะคะตรงนี้ค่ะฉาบแค่นี้นะคะ แล้วก็ต้องเก็บรายละเอียดตรงริมนะคะ เก็บมาแล้ว เรียบร้อยนะคะ อ่า เราไม่พูดเยอะเนาะนะคะ ขอให้ เอฟ ซี รอชมนะคะ คลิปถัดไปดีกว่านะคะว่า จะออกมาหน้าตายังไงเนาะนะคะตอนนี้ก็พยายามทำให้แล้วเสร็จนะคะ แล้วก็ไปแจ้งผู้ใหญ่หมดแล้วนะคะสำหรับ ขออนุญาตทำงานที่บ้านก่อนนะคะแจ้งป้าแตนนะเนาะป้าแตนก็ว่า ไม่ว่าอะไรนะคะเพราะว่า ช่วงนี้ ยังมีอะไรให้ทำนะคะ เหลือเหลือฉาบตรงนี้นะคะ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อย อืม เรียบร้อยนะคะ รอให้แห้งอย่างเดียวค่ะนะคะแล้วก็ติดวอลเปเปอร์ แล้วก็ทำความสะอาดนะคะ ไม่ยากค่ะแป๊บเดียวเองนะคะก็ เรียบร้อยนะคะสำหรับการทำความสะอาดเนาะนะคะ นี่จะเป็น บานเกล็ดแบบ เปิดได้เนาะนะคะ ได้ ผ้าเน่านี่ขอได้ไหมผ้าเน่าเนี่ยนมหมดแล้วไม่ต้องกินผ้าเน่าขอได้ไหมผ้าเน่าอ่ะ ขอได้ไหม ขอไปทิ้ง ลองดมซิเหม็นไหม มันเหม็นก็จะไปจับมันทำไมนะ เอาดมไหมดมไหมผ้าเน่าตั้งแต่นางเกิดนะ ทีนี้ไม่มีลืม <laughs> เยอะนะ เป็นลมนะคะ จบคลิปใช่ไหมไหนเลยบ๊ายบายกันแล้วขอบคุณค่ะกันแล้วขอบพระคุณค่ะ สวยๆนะไม่สวยกัน ไม่สวยขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะก่อน ขอบพระคุณนะคะ
No.
น้องตาขอบพระคุณค่ะ
I don't know.
เอาไม่เอาไม่ไม่ให้ ไม่ขอบ มันจะฆ่าด้วยผ้าเน่า ตัวเองยังรับกลิ่นตัวเองไม่ได้นะคะผ้าเน่าเนาะนะคะ นะคะฝากผลิตภัณฑ์ ที พี Skin นะคะอ่านะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะครีมนะคะเซรั่มนะคะ แล้วก็ แบบอ่า เจลล้างหน้าเจลอาบน้ำเนาะนะคะ แล้วก็กาแฟ coffee นะคะด้วยนะคะ ที พี Skin Coffee เนาะนะคะ ที พี Coffee นะคะโอ้อ่านว่าพอพิษเนาะนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายบ๊ายบายเร็วบ๊ายบาย หนาใหญ่
ติ๊ติ๊นุ่ม
หนาใหญ่แล้ว